ครับสวัสดีครับท่านผู้รับชมช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลและช่อง นนท์พาเที่ยวฟาร์มเกษตรนะครับ ครับระหว่างนี้นะครับก็พาเดินชมควายนะครับที่ระหว่าง พักอยู่ในเต็นท์นะครับที่รอเข้าประกวดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสอบถาม นะครับว่ามี ฟาร์มไหนมาบ้างนะครับแล้วก็ที่ตั้งของฟาร์มอยู่ที่ไหนกันนะครับ ครับ พาเดินดูรอบๆนะครับบริเวณเต็นท์รอควายนะครับ ครับก็ถ่าย นะครับ ให้ชมนะครับ บรรยากาศ นะครับของควายที่มาประกวดในวันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์สอบถามเขาดูนะครับ ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อกุ้งค่ะ
คุณกุ้งนะครับ ที่อยู่ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ กาญจนาภิเษกค่ะโรงเรียนกาญจนาภิเษกอุทัยธานี
โรงเรียนกาญจนาภิเษกไทยนะครับตัวนี้ที่จะเข้าประกวดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเข้าประกวด
ประกวดรุ่นไหนนะครับ
รุ่นฟันน้ำนม จูเนียร์ค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำงานประกวดควายที่อุทัยธานีนะครับ ก็อันนี้คุณกุ้งนะครับ ก็ถ้ามีผู้สนใจนะครับมีเบอร์ติดต่อหรือว่ามีเฟซมีไลน์อะไรไหมฮะ
ได้ เบอร์ติดต่อค่ะ0655637257ค่ะ คุณกุ้งค่ะ
ครับคุณ ครับ คุณกุ้งเลี้ยงกี่ตัวนะครับ
ที่ฟาร์มเหรอคะ
ครับ
ก็แม่พันธุ์11ตัวค่ะ
แม่พันธุ์11ตัว
ค่ะแล้วก็มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นหัดเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเพชรมงคลนะคะ
ขา ยเป็นน้ำเชื้อหรือว่าผสมจริงมีไหมครับ
ตัวนี้ก็รับผสมจริงแล้วก็ตัวที่บ้านเพชรมงคลก็รับผสมจริง
อันนี้ก็รับผสมจริงนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นลูกเพชรมงคลเหมือนกันอยู่ที่ฟาร์มเดียวกัน
มีหลักเกณฑ์อะไรไหมครับที่เกษตรกรที่เลี้ยงควายเจ้าควายมาเนี่ย
ก็ หลักเกณฑ์ก็คือเราต้องเลี้ยงควายเราให้สมบูรณ์ค่ะให้
หมายถึงว่าเงื่อนไขของเจ้าของควายที่จะมาผสมกับควายเราฮะ
มัน อ๋อก็ ถ้าเกิดจะเอามาผสมก็ต้องตรวจโรคค่ะตรวจโรคมา
ตรวจโรค
ว่ามีโรคแท้งติดต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือมีใบตรวจโรคมาก็คือทับได้
มีใบตรวจโรคหรือว่าถ้าเป็น ฟาร์มที่มีมาตรฐานก็ มาคุยกันได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
นะครับ
มาได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นฟาร์มทั่วไปไม่เคยตรวจโรคก็ สแกนโรคก่อน
ใช่ค่ะ ต้องตรวจโรคก่อนนะคะ
นะครับ
เพราะว่าป้องกันการไปแพร่เชื้อกับตัวอื่นๆ
ครับ ก็มีค่าใช้จ่ายหรือเงื่อนไขอะไรก็ติดต่อตามเบอร์โทรของคุณกุ้งนะครับ
ได้เลยค่ะ ติดต่อได้เลย
ครับผม ครับ แล้วมีเฟซให้มีผู้ติดตามไหมครับ
อ๋อไม่ได้มีเฟซ
ไม่มีนะครับยังไงก็เดี๋ยวผู้ที่สนใจนะครับก็ดูจากช่อง YouTube ของผมไปก่อนนะครับ
ได้
ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมที่ฟาร์มครับผม
ก็
ครับ
ถ้าไปถามก็คือไปถามหาคอกควายลุงโอ่งอะค่ะอยู่แถวหน้าการ
คอกควายลุงโอง แถวโรงเรียนกาญจนานะครับ
พิเศษอะค่ะถามก็ตรงนั้นก็จะมีคนรู้จัก
กาญจนาพิเศษนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคอกควายที่ไหนนะครับ
อำเภอทับทันครับผม
อำเภอทับทันนะครับ
จังหวัดอุทัยธานี
ชื่อคอกนะครับ
โกเอควายไทยครับ
โอเอควายไทยนะครับ วันนี้มีมากี่ตัวนะครับ
มีมา4ตัวครับ
มีมา4ตัวนะครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
ครับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อ๋อ ครับแล้ว คอกควายนี่มีควายให้เกษตรกร ขายน้ำเชื้อหรือว่ารับผสมไหมเนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายของพ่อลุงเพชรผมเปิดผสมจริง
เปิดผสมจริงนะครับ
ลูกชายของพ่อเพชรครับ
นะครับเนี่ยโครงสร้างของควายพ่อพันธุ์นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นตัวเลือกของเกษตรกรของผู้รับชมในเขตบ้านเรานะครับอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวติดต่อทางเบอร์โทรดีกว่านะครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับผม082ครับ
082
519
519
0697ครับ 0697
0697นะครับแล้ว
Facebook ก็โกเอ๋ควายไทยเลย
อ๋อมี Facebook ให้ติดตามด้วยนะครับ จะได้เข้าไปเยี่ยมชมใน Facebook นะครับแล้วก็ได้เห็นหุ่นควายอยากเห็นตัวจริงนะครับก็ไปที่คอกเนาะ
ได้ครับ
ครับผม อยู่บริเวณ
พิกัดอยู่ อำเภอทับทันอยู่บริเวณแถววัดทับทันครับ
แถววัดทับทันเนาะ
ได้
ครับผม แล้วก็
จะมีพิกัดใน Facebook เลยครับ
พิกัดใน Facebook นะครับ เบอร์โทรก็ให้แล้วนะครับแล้วเงื่อนไข คนที่จะเอาควายจากคอกมาหาเราเนี่ยเขาต้องทำอะไรได้บ้าง
ก็
ตรวจโรค
ถ้าเป็นแม่ลูกอ่อนไม่ต้องตรวจครับ
แม่ลูกอ่อนไม่ต้องตรวจ
แต่ถ้าเป็นควายที่ไม่เคยผสมมาเลยตรวจหน่อย
อ๋อ
ขอตรวจโรคหน่อยแต่ถ้าเป็นแม่ลูกที่เคยมีลูกมาแล้วอย่างเงี้ยผมเปิดรับผสมเลย
เปิดรับผสมเลยนะครับ
ผสมแม่ละ
เนี่ย
5,000 บาทครับให้3 รอบ
อ๋อเดี๋ยวราคายังไม่ต้องไปพูดเดี๋ยวทับถมเจ้าอื่น
อ๋อ เราเปิดแ
เดี๋ยวคุยกันในโทรศัพท์ตามตกลงเนาะ
บ่งเปอร์เซ็นต์กันก่อน
มีหลายเงื่อนไข
ได้ครับ
ครับผม
แต่ถ้าใกล้ไกลก็มีรถรับส่ง
มีบริการรถรับส่งนะครับ
ครับ
มีบริการรถรับส่งนะครับนี่ก็ถือเป็นอีกช่องทางนึงนะครับในการ พัฒนาควายเรานะครับ
ใช่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คอกควายที่ไหนนะครับ
ที่หนองกระยางครับ
หนองพะยางคอกควายสอนวันนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้นำมาประกวดกี่ตัวนะครับ
3 ตัวครับ
3 ตัวนะครับ
ครับ
เนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ เข้าไปยังครับ เข้าไปประกวดยังครับ
เข้าไปแล้วครับ
ได้ไหมครับ
นี่ได้อันดับที่3ครับ
อันดับที่3นะครับ
ครับผม
ครับ คอกควายสอนวัน มีเบอร์โทรไหมครับ
มีเนี่ย
บอกเบอร์โทรหน่อยฮะ
จำได้ไหมเนี่ย ลืมแล้วมั้งเนี่ย
จำได้ไหมนะ
หันหลังดิเบอร์โทร
ครับ 083 นะครับ 9597483 นะครับ ครับ ก็ อันนี้เป็น ครูโรงเรียนทับทันนะครับ เนี่ยก็ สนิทกันอยู่นะครับ ครับผม ก็ สนใจนะครับก็เข้าไปดูที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ และทางอาจารย์มี น้ำเชื้อหรือว่าควายพ่อพันธุ์ที่ให้ชาวบ้านผสมปะ
ไม่มี
ยังไม่มีนะครับ
มีหลายตัว
อ๋อ พร้อมที่จะปล่อยขายนะครับ ท่านใดสนใจจะพัฒนาควายก็มาเลือกนะครับ หรือมารับชมที่ คอกควายสอนวันนะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ